ไหนๆก็รวมตัวเข้ามาแล้วไม่ต้องไปรีบร้อนไปไหนเวลาของเรา ที่มา เห็นกันแล้วก็ฝากรอยยิ้ม ฝากบัญญัติ ถึงจะจำไม่ได้ก็ขอสกิดรู้ว่า ไปยังไงมายังไงเป็นใครที่ไหน ให้ช่วยตัวเอง นำไมค์ให้ประธานได้โชว์เสียงสักนิด กี่นาทีก็ว่าไป โอกาสของเราเองอิสระไม่มีเสาร์อาทิตย์ ไม่ให้อาทิตย์ ผมก็เป็นเจ้าอะไรก็ว่าไปมาจากไหนเป็นใครเพื่ออะไรมาเห็นญาติโยมหรือไปยังไงก็เอาสักนิดเพื่อสกิดความชุ่มชื่นเบิกบานมาวัดก็สร้างสรรค์ความสุขให้เกิดขึ้นแก่ใจ ช่วยตัวเองนะคือ
ครับครับ
แนะนำตัวเองนั่นแหละพูดตามปัจจุบันสากล
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับหลวงพ่อหนุนที่เคารพศรัทธาเป็นอย่างสูงครับผมนายพรพจน์เป็นภาคครับดีกรมที่ดินอยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับก็คือด้วยความศรัทธานะครับแล้วก็ได้รับการเชื้อเชิญนะครับชวนมาทำบุญจากท่านอาจารย์ตีนะครับซึ่งการมาวัด ที่วัดแห่งนี้ที่มีหลวงพ่อหนุนซึ่งเป็นเป็นที่เคารพศรัทธาของพวกเราทุกคนต้องใช้ สาธุชนคนมีบุญศิษย์หลวงพ่อหนุนทุกคนครับว่าก็เป็นครั้งที่สองที่ผมได้มาที่แห่งนี้นะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานของพวกเราชาวดีเครื่องชาวของกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับมา มาโดยที่จริงไม่มีภารกิจราชการครับมาโดยความตั้งใจนะครับที่จะมาร่วมบุญกับพี่น้องนะครับสาธุชนคนมีบุญศิษย์หลวงพ่อหนุนทุกคนในวันนี้นะครับ ก็โดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเคยมาครั้งแรกเนี่ยเมื่อสัก สักสองเดือนเศษที่ผ่านมานะครับก็มามาตอนนั้นมาราชการนะครับแล้วก็มาทางทีมงานคือทางเลขานุการกรมนะครับก็แนะนำว่ามีครูบาที่ เคารพอย่างสูงอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับผมจำชื่อวัดไม่แม่นกลัวเอ่ยผิดวัดพุทธโมกมังคลาราม พุทธโมคคลารามพระรามนะครับก็มาครับมากราบครั้งแรกก็ได้ท่านนายอำเภออากาศอำนวยซึ่งเคยอยู่ใช่ไหมฮะ ที่มาที่อำเภอด้วยนะครับพาพามาแล้วก็ได้มากราบอย่างใกล้ชิดนะครับมาได้ตอนนั้นมาที่กุฏิที่ทางฝั่งนู้นนะครับก็มาก็
คนอำเภอมาไหมล่ะ
ก็ก็ทำการบ้านมาก่อนครับว่ามาเนี่ยจะมากราบขอแปลความเป็นสิริมงคลกับตัวผมเองและทีมงานที่มาด้วยกันนะครับรวมถึงว่าเอ๊ะต้องขออะไรสักอย่างหนึ่งก็คือขอยันอุปเทยะนะครับมานะครับซึ่งวันนั้นหลวงพ่อกรุณาเมตตานะครับเป่าให้ที่กระหม่อมซึ่งท่านอำเภอก็อิจฉาเลยบอกว่าเคยอยู่ เคยอยู่ที่นี่เป็นอำเภอพลแก้วมาก่อนไม่เคยช่วยงานวัดมาตลอดไม่เคยได้รับการเป่ากระหม่อมเช่นกับผมได้รับเลยนะครับก็เป็นอะไรที่
อิจฉาใช่ไหมอิจฉาใช่ไหม
ขออนุญาตกราบ เรียนทุกท่านเลยครับว่าก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่วัดอีกที่หนึ่งนะครับที่ ผมเคารพศรัทธาแล้วก็ตั้งใจว่าจะมากราบเป็นประจำนะครับและผมมั่นใจว่าในสิ่งที่ หลวงพ่อได้กรุณาสอนเมื่อกี้อาจจะอาจจะไม่คุ้นเคยภาษาอีสานเท่าไหร่นักแต่พยายามจะจำนะครับแล้วก็ อย่าไว้ใจ ไว้ใจได้แต่อย่าวางใจนะครับในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะยึดถือในการปฏิบัติในทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตของความเป็นข้าราชการของพวกผมนะครับในการทำงานที่ต้องอยู่ในข้อระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการทำงานโดยเฉพาะยิ่งงานของกรมที่ดินเรานะครับก็คงไม่มีอะไรครับขออนุญาตพบปะและขออนุญาตแนะนำตัวรวมถึง อนุมาบุญอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมบุญกฐินในวันนี้ทุกคนครับ
สาธุ
ตั้งในเวทีในสภาปรบมือให้ดังๆแสดงว่าสาธุพร้อมกัน ผสมผสานกัน ไปลงไปลงไป อนุโมทนากับท่านอธิบดี นี่แผ่นดิน